สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่น่ารัก FC เนี่ย FC เก่านะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปนะคะหวยลาว VIP บวกลาวสตาร์ VIP นะคะให้เด่นนะคะ เมื่อวานให้เด่น2กับ7นะคะ วิ่งรูดไปกลับนะคะกันรูด9นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็พี่ใจก็ให้รูด2นะคะก็20 20ถึง29แล้วก็จะมีตัวเจาะสีแดงให้เนาะแล้วก็70ถึง79นะคะเพื่อนๆแล้วก็ มาดูแล้วก็วางตารางให้ด้วยมาดูผลกันออกนะคะเพื่อนๆผลลาว VIP นะคะ80403นะคะข้างล่าง04นะคะเพื่อนๆก็ ข้างบนไม่เข้านะคะเพื่อนๆลาว VIP ไม่เข้านะคะแต่เข้าในตารางนะเพื่อนๆเข้าในตารางนะคะเพื่อนๆจ้ะ0440เข้าในตารางเนาะ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะเพื่อนๆนะคะ ผลที่ออก976151นะคะ ล่าง97นะคะเพื่อน ล่าง97เข้าเต็มๆนะคะตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะตัวรูดตัวกลับนะคะเพื่อนๆ แล้วก็3ตัวนะคะเพื่อนๆ3ตัวในตารางนะ651นะคะเพื่อนๆ651ในตารางนะ แล้วก็7กับ9 9กับ7ไม่รู้ด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ โชคได้ลาภเนาะคลิปนี้เนาะ วันที่10นะคะหวังว่าจะได้อยู่นะคะลาวสตาร์ VIP เข้าตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะไปต่อของวันที่11กันเลยนะคะเพื่อนๆอัดคลิปก็ หนีไม่รู้จะอยู่มุมไหนบ้านใกล้ตลาดทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงรถ ได้ยินเสียงเพลงจะติดจะไหมพี่น้องเสียงเพลงเข้าไหมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ้า โอเคเนาะวันที่ส่วนวันที่11เพื่อนๆฟังก่อนนะคะเพื่อนๆฟังให้จบเนาะ ว่าทำไมมันเยอะจัง วันนี้พี่ใจแยกให้นะคะพี่ใจแยกตัวเด่นของ ลาว VIP ให้นะคะข้างบนคือลาว VIP เพื่อนๆลาว VIP นะข้างบนนะ ก็ให้เด่น7กับ8นะคะเพื่อนแล้วก็ตัวรูดก็70นะคะถึง79เนาะ เด่น8ก็80ถึง89แล้วก็ วางตารางให้นะคะเพื่อนวางตารางสำหรับตัวเด่นคิดมา3สูตร4สูตรเนาะพี่แจ็คเลยเอาจับตัวเด่นมาอยู่ในตารางที่มันชนกันเนาะ นะคะแล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะคะพี่ใจแยกเป็นลาวสตาร์ VIP ให้นะ เด่น8กับ1มันชนกันเลยเพื่อนๆจ๋า2ลาวพี่ใจคิดสูตรออกมามันชนกันนะ มันชนกันมี8มี1นี่ชนกันเลย แล้วก็0 2 0ก็ชนกันนะคะเพื่อน ชนกันแล้วก็พี่ใจก็เลยวาง ตารางให้อีก นะคะส่วน8นะเพื่อนๆส่วน8ชนกันนะ เพื่อนๆก็ดูตามนี้นะตัววิ่งตัวรูดตัวเจาะนะ แล้วก็ พี่ใจวางตารางอันนี้คือเยอะกว่าข้างบน คือตัวชนกันนะตัวเด่นชนกันพี่ใจก็เลยมาจัดตาราง เหมือนกับของเมื่อวานเนาะที่มันออก3ตัวนะเพื่อนๆถ้าใครจับเก่งนะคะลองจับดูเนาะ ลองจับดูนะจ๊ะเพื่อนๆ ลองจับดูเมื่อวานนี้ที่มันเข้า ในตารางเนาะ651นะคะเพื่อนๆในตาราง651เนาะแล้วก็มี04ของลาว VIP ส่วนลาวสตาร์เข้า ในตาราง3ตัวเนาะ วันนี้ก็ลองดูนะเพื่อนๆมันมีชนกันเนี่ย8 2สูตรมีชนกันเลย8แล้วก็มี7นะคะเพื่อนทั้ง2สูตรที่แล้ว8 7มีชนกันแต่ว่า ข้างล่างเนี่ยคิด3สูตร1ชนกัน3สูตร แล้วก็0เนี่ยชนกัน2สูตรก็เลยพี่ใจก็เลยเขียนไว้กันรูด0ด้วย นะคะหวังว่าวันนี้ก็จะ มีโชคมีลาภแล้วก็เข้า3ตัวอีกในตารางเหมือนเดิมนะเพื่อน พี่ใจยังไม่ได้ คิดคำนวณเจาะ วาง3ตัวนะพี่ใจศึกษาไปก่อนเพราะว่าพี่ใจเพิ่งลงคลิปไปไม่เท่าไหร่เองเนาะลาวสตาร์ แต่ว่าวันนี้พี่ใจมาแยกให้ลาว VIP ลาวสตาร์ VIP เมื่อวานนี้รวมกันนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ใจก็ลองแยกดูเนาะ ถ้าเกิดเผื่อว่ามันเข้าดีเนาะก็จะได้แยกให้แบบว่าง่ายๆ เพื่อนๆจะได้หยิบจับเอาที่แบบ ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า2สูตรคือ8 8ชนกันนะ8กับ1นะคะส่วนลาว VIP นั่นคือมันจะได้แค่7กับ8สูตรอันนึงคิดได้คือ8ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆไม่แน่เนาะอาจจะมาเบิ้ลก็ได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆพี่ป้านาอาที่น่ารักมีโชคมีลาภนะคะ หรือไม่ก็ใครที่แบบว่ามาชอบมาลุ้นมาฟังก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อจะได้สร้างสรรค์ตัวเลขสวยๆมาฝากพี่น้องป้องไปให้มีโชคมีลาภกันนะคะ สวัสดีเช่นเคยค่ะ